มิ่งมงคล ดลสุขสันต์ งานแซยิด ปิยมิตร เลือดเหลืองแดง เติมแรงฝัน เพิ่มพูนสุข สมคิด เสริมสุขครัน ทวีศักดิ์ วรพันธ์ กัญญาณี นุนวยซ้ง เตื้องตุ่มแจ้ว อริยา วรนุช กฤษณา อุดมศรี พงศักดิ์ สิริพัฒนา โสภาวดี อัญชลี วิษณุ ประทานพร ผองเพื่อนรักทั้งแซยิด ไม่แซยิด ล้วนมานิต ผู้ทรงวุฒิ สโมสร สุมาศ ภคมล สมบวร กิตติศักดิ์ เกียรติกำจร คือพรชัย สวนิช สุมาลี ธีรยุทธ ประเสริฐสุด วิเชียรมนัส ปัญญาสมัย วิริยา มานี ปราณีฤทัย สุธนัย อภิญญา การุณี เพ็ญพรทิพย์ ภัทรา รุ่งเรืองสรรค์ กนกพันธ์ บริพัตร สมศักดิ์ศรี พัฒนะ พัชรา ยุพาวดี สุภชัย พันธวี กรุณา ภาวินี ภาวินี พร้อมสมพิศ บุญเลิศดล ชาติวิจิตร ทั้งแหล่งล่า แสงชัย ไพศาล วรรณภา เอกพัฒน์ กุลภัทรา เกียรติพงศ์ สมชาย กุลธิดา สวลักษณ์ ธวัชชัย ชาญศักดิ์ กมลประสงค์ งามอัชชา จันยา พินิจ ทิติพงศ์ ทัศการ ชาญณรงค์ อัศดา สันพัฒน์ สิริลักษณ์ ผกายพันธ์ ทศชนก ฤดีวรรณ สิรินสง่า ปารเมศ อานนท์ อังสนา ยงยุทธ สุจิตรา สุรชัย ณัฐการ กรรณิกา วราภรณ์ ปนัดดา สิริอร สวยสดใส ณัฐพร นพวรรณ อโณทัย อดิศร เกรียงไกร มิถิรา ดิเรก ประเวศ อมรรัตน์ ขวัญชัยพัฒน์ พิชิต พิชัย คณิษฐา เสาวนิช ชัชวาล สุนันทา สธนา จิราภรณ์ วารุณี อมรรัตน์ ปานทิพย์รัตนา ไพฑูรย์บุษรา รุ่งราศี ปิติสมหมายในวันดี ทรัพย์ประเสริฐแม้นไมตรี งามตระการ จรุงกลิ่นกุหลาบแห่งรักแท้ ผ่านเดือนปีไม่ผันแปรยังหอมหวาน เตือนตาตรึงจิตสนิทนาน อวลไออุ่นอ่อนหวานตราบชีวา สวายสันทัดธนิสร ศักดิ์ชัยทิพพรแสนหรรษา ปิยนุชชนาทิพย์ประพลประภา ธีรภาพวิภาดาสมเกียรตินาม อนุฉัตรสมศรีชัยวิทย์ ผจงจิตบุญชัยในโลกสาม ผลบุญดลสมพรเกษมทุกโมงยาม ทนงศักดิ์จงดีงามดังจินตนา อนงนาถวลัญชรสุภาวดี กิตินันสุธาสินีจักรีรักษา สุชัยมาริฉัตรชสิมา พนิดาพวงเดือนอภินันท์ รัมภาสุดาวรรณเยาวลักษณ์ นฤทธิประสานสมานสมัครมวลมิตรมั่น จุฑาภรณ์ปิยพลเอกวัน อำไพพันธ์ทัศมนพิพัทรา พัชรีวรรณวรวรรณเกตวลี วันวดีจารุวรรณร่วมปรึกษา อัชรีวรรณสอนรบเจษฎา จารุภาสิริมาศฟ้าวลัย อุดมเกียรตินิธินันวินิตา เมธีวิภาดาสว่างไสว ชัยพัฒน์ปรีชาชื่นสมชัย เชื่อมสายใยสายสัมพันธ์อันตรการ พรพรหมพันธ์กอบแก้วคู่ธานิน ลูกแม่โดมรักแผ่นดินสมัครสมาน ธรรมศาสตร์คือชีวิตจิตวิญญาณ มิตรภาพยาวนานนิรันดร